สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าทุกมื้อนะครับ อยู่สวนไร่สวนมันนะครับวันนี้ยามแลง เบิงตะเวนกำลัง สิตกดินครับพี่น้อง อยู่ ทงไฮ่ทงหน้าครับ ว่านเขา อ่าตอนนี้ว่านเขาเลยประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับก็ขึ้นประมาณใด ประมาณจักอ่ายี่สิบเซน นะครับ ถ้าว่านเขาแล้วนะครับ แต่ถ้าเฮาที่ บ่มีระบบน้ำ อย่างดี นะครับเฮาก็ต้อง ฉีดยาคุมหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเฮาต้องฉีดยาคุมหญ้า ที่นี่ นะครับการฉีดฉีดยาคุมหญ้า นะครับเราก็ต้องอ่านเบิ่งฉลาก ของยาคุมหญ้านำเด้ นะครับบ่แม่นมาละฟาดโลด นะครับ ถ้าสัตว์มันจะเกิด เอามาย่ามได้อ่า เขางอกแล้วยังไม่ฉีดอยู่ <laughs> จะเกิดผลเสีย หลายกว่าผลดีครับจะเกิดผลเสียหลายกว่าผลดีเดี๋ยว มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตอนนี้ นะครับ กะ ต้นเขาที่ว่านไปกะ ยาวพอสมควรแหละครับ รอแต่น้ำฝนรอเทวดานะครับเพราะว่าเราบ่มีระบบ ชลประทาน นะครับก็ต้องทาน้ำฝน นะครับ ต้นเขาซ้ำนี่พอดี อัดน้ำใส่พี่น้อง มาแล้วพอดีอัดน้ำใส่เลยนะครับสามารถตกถ้าฝนตกมาตอนนี้น้ำไหลพอดีอัด นี่หญ้าบริคุ้มครับนี่บริคุ้มหญ้าครับแต่ว่าหญ้าบ่ทันเกิด เดี๋ยวไปเบิ่งหม่อง ที่คุ้มหญ้า นะครับ ที่เกิดผลเสียครับพี่น้อง นี่ครับ ตาย ตายเรียบเลยนี่ <laughs> นี่ครับ เป็นอย่างจะตายเรียบบ่ครับ จะเหลือแต่มองอ่ามองโน่นมองโน่นคือเอิ้นมอง อ่ามองดอนนะครับเนาะมองลุ่ม นี่คือเอิ้นมองลุ่มเนาะ มองดอนย่างอยู่ครับ นี่เกิดจากหยังมองลุ่มจังตายครับพี่น้อง เกิดจาก การคลุ่มหญ้า นะครับเกิดจากการคลุ่มหญ้า ปกติ นะครับ ปกติ ถ้าเราบ่คลุมหญ้าน้ำท่วม น้ำ พอน้ำลด เพิ่นก็บ่ตายครับ เพิ่นก็บ่ตายนี่ เกิดจากการคลุมหญ้า เพราะว่าเพิ่นคลุมตอนใด เพิ่นคลุมตอน เขางอกแล้วได้ประมาณจัก ข้อมือหนึ่ง นะครับเพิ่นบ่ได้อ่านฉลาก นะครับฉลากเพิ่นบอกว่า ให้คลุมหญ้าหลังจากที่หว่านเมล็ดข้าวแล้วแล้วก็ คาดกลบแล้วก็ ฉีดยาคลุมหญ้าเลย อันนี้เพิ่นมาฉีดตอน เขาได้งอกขึ้นมาได้ข้อมือหนึ่งแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นฝนตกลงมาที่นี่ นะครับฝนตกลงมาน้ำท่วมบริเวณลุ่มนี่น้ำท่วม นะครับเฮ็ดให้หญ้าเอ้ยขออภัยเฮ็ดให้เขา เฉาตายครับพี่น้องเบิ่ง จะพาเบิ่งนี่ครับ นี่อย่าไปหาเห็ดเด้อพี่น้องอ่านฉลากยาคักๆนะครับอ่านฉลากยาคักๆ ตายเกลี้ยงเลยครับนี่ ตายเกลี้ยงบ่เหลือหรอ ครับเป็นเอิดเติดพี่น้อง โทษฐานของการ บ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลังบ่อ่านฉลากยาให้มันคัก คิดว่ายาคุมหญ้า เขาคือสิบ่ตายเพิ่นว่าเอามางอกแล้วว่าซั่น นะครับ ถ้าบ่มี อ่า ถ้าบ่มีฝนเทลงมาน้ำบ่ท่วม น้ำบ่ อ่าถึงต้นข้าว ก็บ่ตายดอกครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งไฮเทิงครับพี่น้อง กลับไปเบิ่งไฮเทิงกะฉีดยาคุมหญ้าฉีดมือเดียวกันล่ะครับ ครับฉีดมือเดียวกันแต่ว่าไฮนี่ น้ำบ่ขัง นะครับไฮนี่น้ำบ่ขัง นี่ครับ ไฮนี่น้ำบ่ขังงามครับ เอองามบ่เปื่อยบ่หยัง นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาเลย ครับ จำไว้พี่น้อง <laughs> เป็นบทเรียน นะครับไปคุมหญ้าตอนเข่าแตก ออกนอแล้วแตกอ่าเอิดเอิ้นหยังก็เอิ้นได้บักหลายมือแหละนะครับได้ค่าข้อมือแหละ นะครับเอาหญ้ามาคลุม มือที่สอง ฝนตกมาใส่น้ำท่วม นะครับอยู่มือหนึ่ง นะครับเสร็จเบิดบ่ยัง นะครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณที่ติดตาม ช่องพ่อใหญ่ขีคนป่าไทยบ้าน นะครับขอบคุณขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ คอมเมนต์ ขอบคุณที่ให้คำแนะนำ ขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม ไอ้เจ้าหมีนี่ก็มาเป็น ดาราน้ำได้พี่น้อง นั่งจัดโหลด